บทที่ 4 น้ำ ปัจจัยอีกอย่างในการทำการเกษตรคือน้ำ โดยทั่วไปแล้ว น้ำส่วนมากที่อยู่บนผิวดินสามารถใช้รดพืชผักได้แทบทั้งหมด น้ำที่เป็นปัญหาคือน้ำเค็มหรือน้ำกร่อย ซึ่งน้ำเหล่านี้มักจะอยู่ในพื้นที่ใกล้ทะเล หรือน้ำใต้ดินบางที่ เช่น ภาคอีสานหลายแห่ง น้ำที่เจาะบาดาลขึ้นมาจะเค็มมาก ไม่สามารถใช้ทำการเกษตรได้ ความเค็มทำให้พืชเหี่ยวตาย แม้แต่นาข้าวที่มีน้ำขัง พอน้ำลดลง ความเค็มเข้มข้นขึ้นในระดับหนึ่ง ต้นข้าวจะตายทั้งที่มีน้ำขังอยู่บ้าง การหาแหล่งน้ำจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องใส่ใจในการทำเกษตร เราจะได้น้ำมาจากไหน และมีปริมาณมากเท่าไรจึงจะพอเลี้ยงพืชได้ทั้งฤดู เราต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ก่อนลงมือเพาะปลูก เราจะได้วางแผนการปลูกให้พอดีกับปริมาณน้ำที่เรามีอยู่ ในการสำรวจหาน้ำ สิ่งที่ต้องทำคือ หาแหล่งน้ำธรรมชาติที่อยู่ใกล้ที่สุด สำรวจว่ามีน้ำลำคลอง หรือหนองน้ำสาธารณะอยู่ใกล้ๆบ้างไหม ถ้าอยู่ไม่ไกลมากนัก การลงทุนซื้อท่อสูบเข้ามาใช้ในที่เราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่า แหล่งน้ำสาธารณะมักจะมีน้ำมาก เช่น แม่น้ำ หนองน้ำ คลองน้ำ อ่างเก็บน้ำ เขื่อน เป็นต้น แหล่งน้ำเหล่านี้ทำให้เราลงทุนน้อยใช้ได้นาน เราเพียงแค่ลงทุนปั๊มน้ำและท่อน้ำเท่านั้นเอง หาแหล่งน้ำในพื้นที่ของเราเอง ในที่ราบลุ่มมีโอกาสขุดสระเจอน้ำมากกว่าที่สูงหรือเนินเขา การขุดสระปกติเราจะขุดในที่ต่ำที่สุดเสมอ เพราะมีโอกาสเจอตาน้ำได้มากกว่า การขุดสระที่หวังจะเก็บน้ำฝนเพียงอย่างเดียว ถ้าพื้นที่เล็กมักจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ เพราะสระราคาแพงและเก็บน้ำได้น้อย จะเก็บได้มากเฉพาะหน้าฝน ซึ่งเราไม่ต้องการใช้น้ำมากนัก แต่พอหน้าแล้งน้ำจะซึมหรือระเหยหนีอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการใช้น้ำมาก แต่กลับไม่ค่อยเหลือน้ำมากนัก การขุดสระให้เจอตาน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญ เวลาเราสูบไปใช้ น้ำใต้ดินจะไหลซึมออกมาแทนที่เรื่อยๆ การขุดสระควรขุดกว้างและลึกที่สุดเท่าที่เราทำได้ ถ้าขุดลึกกว่า 4 เมตร โอกาสจะเจอตาน้ำจะสูงขึ้น และหน้าฝนก็เก็บน้ำฝนได้มากขึ้น ขอบสระไม่ควรชัน ถ้าทำให้เอียงขึ้นเหมือนกระทะได้จะดีที่สุด โอกาสพังน้อยลง สัตว์น้ำมีที่อาศัย มีที่หาอาหารมากขึ้น ปลาในสระที่ขอบสระลาดเอียงมากๆ จะโตเร็วกว่าปลาในสระที่ขอบชันหลายเท่าตัว โดยที่ไม่ต้องให้อาหารเลย การสร้างแหล่งน้ำใหม่ สำหรับคนที่มีที่มากเกิน 5 ไร่ขึ้นไป มีโอกาสที่จะสร้างแหล่งน้ำได้เองสูงมาก โดยการขุดสระขนาดใหญ่อย่างน้อย 1 ไร่ขึ้นไป และลึกอย่างน้อย 5 เมตร แล้วปลูกต้นไม้ให้มาก หรือออกแบบการขุดสระในลักษณะหลุมขนมครก คือทำสระเล็กหลายสระกระจายไปตามที่ต่างๆ เพื่อเก็บน้ำฝนให้มากที่สุดที่จะเก็บได้ การทำคันนาสูงและใหญ่ไว้ทั่วพื้นที่ก็เป็นอีกวิธีในการเก็บน้ำฝน ทั้งการขุดสระแบบหลุมขนมครก และการทำคันนาให้สูงใหญ่เป็นกระบวนการสำคัญในการเก็บกักน้ำ แม้น้ำจะไม่ขังตลอดฤดูแล้ง แต่เป็นการเก็บกักน้ำในรูปของน้ำใต้ดิน ปกติเวลาฝนตกลงมา ถ้าไม่มีสระไม่มีคันนา น้ำจะไหลหนีลงสู่แม่น้ำอย่างรวดเร็ว ไม่มีโอกาสซึมลงใต้ดิน โดยเฉพาะพื้นที่ที่ใช้ยาฆ่าหญ้าจนไม่เหลือหญ้าคลุมดิน และไม่มีต้นไม้ ไม่มีป่าเหลืออยู่ น้ำจะไหลหนีเร็วมาก ไม่มีโอกาสซึมลงดินมากพอ การเก็บกักน้ำไว้แม้จะไม่กี่เดือน ก็ทำให้น้ำใต้ดินสูงขึ้นได้เหมือนกัน ซึ่งมีผลอย่างมาก ทำให้ต้นไม้โตเร็วขึ้น มันจะพยายามหยั่งรากลงไปหาน้ำใต้ดินได้ง่ายขึ้น แม้ฤดูแล้งมันก็ยังเขียวสดใสได้ การที่ต้นไม้ใหญ่โตเร็ว มีใบหนา เป็นร่มเงาให้ผืนดิน ทำให้น้ำในดินระเหยช้าลง พืชต่างๆก็มีโอกาสรอดจนถึงฤดูฝนใหม่ได้ การมีน้ำใต้ดินสูง ช่วยให้ระดับน้ำในสระของเราสูง และอยู่ได้นานขึ้น การเก็บกักน้ำไว้ใต้ดิน เป็นเทคนิคที่ไม่ได้ลงทุนสูงมาก แต่ให้ความยั่งยืนและมั่นคงสูงที่สุด ในอดีตเรามีป่าเป็นคันเขื่อนกั้นน้ำไว้ทั่วทั้งแผ่นดิน ฝนตกลงมา ใบไม้แห้ง กิ่งไม้ที่กองทับถมอยู่ตามพื้นดินจะช่วยดูดซับน้ำเอาไว้ ทั้งราก ลำต้น และป่าและหญ้า ช่วยให้น้ำฝนไหลได้ช้ามาก ทำให้น้ำมีโอกาสซึมลงใต้ดินได้สูงมากขึ้น น้ำจำนวนมหาศาลจึงถูกเก็บไว้ในดินใต้ผืนป่าอย่างมั่นคง แล้วป่าจะค่อยๆปล่อยน้ำออกมาทีละน้อย ทำให้มีน้ำไหลไปรวมกันเป็นแม่น้ำตลอดทั้งปี และน้ำจะใสทั้งปี เพราะป่าเป็นเขื่อนที่ฉลาดไม่ปล่อยน้ำเยอะ น้ำจึงไหลไม่แรง ใบไม้แห้งและหญ้าต่างๆ ก็ช่วยกรองไม่ให้แร่ธาตุสารอาหารและดินถูกกัดเซาะและพัดพาไปที่อื่นได้มาก ทุกอย่างจึงมีปัญหาน้อย และความอุดมสมบูรณ์ก็พอกพูนขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด จนกระทั่งมีนักวิชาการสมัยใหม่ออกมาส่งเสริมการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเป็นบริเวณกว้าง มีการตัดป่ามากขึ้น มีการผลิตยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงออกมาใช้มากขึ้น เพื่อเพิ่มผลผลิตให้มากที่สุด แต่นักวิชาการส่วนมากจะสายตาสั้น มองไกลไม่ค่อยได้ เพราะเขาถูกฝึกมาให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญคือผู้ที่ฝึกให้ตัวเองมีสายตาลึก แต่มองกว้างไม่ได้ คนก็เลยตื่นเต้นกับผลผลิตที่สูงขึ้น แต่ไม่สามารถที่จะคิดถึงต้นทุนที่สูญเสียไปได้อย่างชัดเจน เรามองไม่เห็นคุณค่าของป่า ของเส้นหญ้าเล็กๆ ที่เขียวขจีอยู่ทั่วแผ่นดิน เราคิดว่ามันคือศัตรู เราเชื่อว่าเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่จะแก้ปัญหาได้ทั้งหมด แต่ในที่สุดเราเจอทางตันมากขึ้นเรื่อยๆ แค่จะปลูกผักสักแปลง จะกินไก่สักตัว เราต้องใช้ทุนมหาศาลมาก ต้องถางป่าจนหมดภูเขาเป็นลูกๆ ต้องดันด้นไปขุดเจาะน้ำมันแร่ธาตุจากใต้ดินขึ้นมาใช้ จึงจะได้ผักได้ไก่กิน การเจาะน้ำบาดาล เป็นอีกวิธีการหาน้ำที่ราคาไม่แพง ถ้าเป็นการเจาะแบบตื้น หรือการใช้น้ำใต้ดินระดับตื้น ส่วนมากใช้มือเจาะกันเอง ความลึกไม่เกิน 15 เมตร แต่การเจาะบาดาลที่ต้องใช้เครื่องมือขนาดใหญ่ เจาะได้ลึกเป็น100 เมตร ราคาแพงมาก และเป็นการใช้น้ำใต้ดินในระดับที่ลึกมาก ซึ่งน้ำใต้ดินระดับนี้อาจจะไม่ดีถ้าใช้มาก เพราะน้ำใต้ดินระดับลึกอาจจะใช้เวลาเป็นร้อยๆปี ในการที่น้ำจะซึมลงไปถึง ถ้าสูบขึ้นมาใช้หมด มันจะหมดไปเลย ถ้าแหล่งน้ำใต้ดินหมดอาจจะเกิดโพรงหรืออุโมงค์อยู่ใต้ดิน ทำให้เกิดดินทรุดหรือยุบลงเป็นหลุมได้ และถ้ามันเกิดขึ้นใกล้บ้านอาจจะเป็นอันตรายได้ ทุกวันนี้การเจาะบาดาลด้วยมือหรือแบบตื้นยังมีชาวบ้านในชนบทหลายพื้นที่ทำกันอยู่ ยังพอหาคนทำได้ไม่ยากเกินไป อาจจะลองถามชาวบ้านในพื้นที่ดู และการเรียนรู้ที่จะทำเองก็ไม่ยากเช่นกัน ทั้งอุปกรณ์ก็เป็นสิ่งที่ทำได้เอง ไม่แพงด้วย ส่วนการเจาะบาดาลแบบลึกค่อนข้างหาง่าย มีคนรับจ้างทำอยู่ทั่วไป แต่ในเขตเมืองส่วนมากไม่อนุญาตให้ทำ เพราะกลัวแผ่นดินในเมืองยุบตัวลง ซึ่งจะสร้างความเสียหายมาก การขุดบ่อน้ำ เป็นเทคนิคในการหาน้ำที่เก่าแก่ที่สุด ถูกที่สุด แทบจะไม่ลงทุนเลย ลงแรงเพียงอย่างเดียว แต่ก่อนใช้จอบด้ามสั้นๆ ขุดเป็นวงกลม หรือสี่เหลี่ยมก็ได้ กว้างไม่เกิน 2 เมตร ส่วนมากประมาณเมตรกว่าๆ ขุดลึกลงไปมากที่สุดไม่เกิน 10 เมตร เท่าที่เคยเห็น เพราะเมื่อเกิน 6 เมตรก็เริ่มหายใจลำบากแล้ว ต้องขึ้นมาหายใจบ่อยๆ หรือเปลี่ยนคนใหม่ลงไปแทน ขุดแล้วโกยดินใส่ถัง คนอยู่ข้างบนจะสาวเชือกขึ้น เอาถังดินมาเท ขุดลึกลงไปเรื่อยๆ จนเจอตาน้ำ รูเล็กๆ น้ำใสๆ ไหลออกมาเรื่อยๆ เราสามารถตักน้ำไปใช้ดื่มกินได้ หลายแห่งเจอตาน้ำใหญ่ ใช้ปั๊มสูบน้ำมาใช้สอยได้นานหลายปี แต่บางที่ก็หมดเร็ว ปัจจุบันการขุดบ่อแบบนี้มักจะใช้ท่อคอนกรีตใส่ลงไป เพื่อให้บ่อไม่พัง ใช้ได้นานขึ้น การขุดบ่อแบบนี้เป็นการใช้น้ำใต้ดินระดับที่ตื้นที่สุด ไม่เป็นปัญหาในเรื่องของดินทรุด ดินพัง แต่ปัญหาที่เจอในปัจจุบันคือ ในหลายพื้นที่ระดับน้ำใต้ดินเริ่มลดลง ต้องขุดลึกมากขึ้น หรือบางที่ก็ลึกเกินไป ขุดไม่ถึง ป่ายูคาลิปตัส หรือที่เรียกใหม่ว่าต้นกระดาษ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้น้ำใต้ดินหายไป หมู่บ้านในภาคอีสานแต่ก่อน ชาวบ้านใช้น้ำบ่อในการเลี้ยงชีพเป็นหลัก บางหมู่บ้านมีน้ำบ่อที่มีน้ำเลี้ยงหมู่บ้านมานานหลายชั่วอายุคน แต่พอมีการทำสวนป่ายูคาเหนือบ่อน้ำเพียง 2-3 ปี เมื่อยูคาโตขึ้น น้ำบ่อแห้งหายไปอย่างรวดเร็ว แต่พอตัดยูคาออก ไม่นานน้ำก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะยูคาลิปตัสโตเร็วมาก มันจึงกินน้ำและอาหารมากกว่าพืชธรรมดา ทำให้น้ำใต้ดินหมดได้ ในการขุดบ่อน้ำโดยเฉพาะในภาคอีสาน ซึ่งมีน้ำน้อยกว่าภาคอื่นๆ ควรเลือกที่ห่างจากป่ายูคาลิปตัส อาจจะมีโอกาสเจอน้ำได้มากขึ้น น้ำกำลังจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุด เป็นวิกฤตที่รุนแรงที่สุดในปัจจุบัน การมีแหล่งน้ำที่มั่นคงถาวรเป็นของตัวเอง จึงเป็นสิ่งที่ควรลงทุนมากที่สุด ถ้ามีพื้นที่ที่ไม่เป็นเนินสูง และสามารถขุดสระเก็บน้ำได้ ไม่ควรรีรอที่จะลงทุนขุดสระใหญ่และลึกเพื่อเก็บน้ำให้ได้มากที่สุด อีกไม่นานเมื่อเกิดวิกฤตพลังงานขึ้น น้ำมันอาจจะแพงหรือหายากเกินไป วันนั้นเราอาจจะไม่มีปัญญาที่จะขุดสระขนาดใหญ่ได้ การเปลี่ยนเงินที่มีอยู่ในวันนี้ให้เป็นทรัพยากรเก็บไว้ จะเป็นความมั่นคงมากกว่าการเก็บไว้ในรูปของเงิน เพราะค่าของเงินแปรปรวนมาก และเฟ้อเร็วมาก น้ำคือทรัพยากรที่ควรสะสมรักษา ควบคู่ไปกับผืนดินและพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ ทรัพย์สามอย่างนี้คือทรัพย์ที่ไม่เคยลดคุณค่า ไม่เคยเสื่อมเสีย ยิ่งเก็บไว้นาน ยิ่งขยายเพิ่มพูนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด